ค่ะมื้อนี้มาตามแม่เขียวน้อยโค้งสุดท้ายด่วนๆเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักดีแน่อีกแล้ว จะฝันดีแบบใดมาไปตามเราฝันแม่เขียวน้อยได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
วันนี้พามาตามในทางแม่เขียวโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ของเพิ่นบ้านฝั่งลาว
ค่ะ
ว่านกะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักคือว่านเนี่ย
จ้า
ก็ถือว่า น่าสนใจเนาะ เฮาลงไปในไทยลาวเด้
แม่น
เฮาลงไทยลาวเนาะ
ไทยลาวแม่น
นะครับก็เน้นละไทยนั่นล่ะ ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับน้องสาวคนลูก
แม่นฝันว่าน้องสาวไปออกลูก
แต่ว่ามื้อนี้ก็ต้องมาเบิ่งมื้อนี้ทีนึงว่าเพิ่นสิฝันเพิ่มเติมบ่เป็นจะได้ซื้อลาวนำบ่นะ
จ้า
เอาไว้ก่อนเฮาสิเอาฝัน ใหม่ของมื้อนี้ขอฝันเก่าก่อนเพื่อพี่น้องผู้ท่านได้เบิ่ง
จ้า
คลิป แรก
ฝันเก่านั่นฝันว่าน้องสาวออกลูก ลากมานั่งติล่ะ
เออ อ่ะพอรวด
นั่นล่ะบัดนี้อั่นน้องสาวออกลูกอยู่โรงพยาบาลภูมิพล ก็เลยไปเยี่ยมน้อง เยี่ยมน้องบัดนี้ก็เลยขึ้นไป เทิงเตียงล่ะหัวเตียงเลย236หัวเตียงตัวสีแดงปกติเตียงมันจะมีเลขสองตัวเนาะ
เออ
นั่นล่ะ บัดนี้ก็เลยไปเบิ่งเอาได้ลูกผู้หญิงลูกผู้ชาย ได้ว่าลูกผู้ชายเลยไปอุ้มมาเบิ่งก็อุ้มมาโอ้ ผู้ชายตัวนี้หำกอดอเลยว่าซั่น เลยอุ้มหลานนะเอ้าคือตาฮักแต่ว่าซั่น นั่นล่ะก็เลยหูเมีย
อืม
บัด
เดี๋ยวหน่อยแดงอยู่เนาะในฝันเนาะ
ก็หัวก็ออกใหม่ๆนั่นดอก
เอาไว้นะ
ค่ะ นั่นล่ะ
ยิงขลุก
บัดนี้อั่น คนผู้ออกลูกนั่นเกิดวันที่11 พ.ศ. 2522
เราเกิดถามแล้ว
แม่นอายุ46ปี ผู้ท้องแล้วก็ออกอะแม่ใหญ่ดาว
อืม เออ46 ปีเนาะ
แม่นแม่ใหญ่ดาว46ปี
เขียนไม่ดอกเพราะว่าว่านเขียนอยู่แล้วบ่งาม
แม่นแขนงามๆบัดนี้มื้อคืนบัดนี้ก็เลยฝันว่าไปกับแม่ใหญ่ดาวกับตะวันอีก ไปวัดโพธิ์ศพผลเจริญพากันไป หาทำบุญทำทานนี่ล่ะในความฝันก็เลย มันก็มีหม้องว่าไป สะเดาะเคราะห์ไปอิหยังเนาะก็เลย พากันไปเฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะ ถวายโลงถวายอิหยังบัดนี้มันก็มีหม้อง เอาอาหารให้เต่ามีเต่าพันปีเต่าหลายหลายเด้คันผู้ใดอยู่ในกรุงเทพก็ สิรู้เรื่องอยู่ดอก ก็มีปลา มีหม้องเลี้ยงปลาหม้องเลี้ยงเต่าหม้องปล่อยกบปล่อยอิหยังนั่นล่ะ แล้วบัดนี้ก็เลยพากันไปยืนอยู่หม้องอั่นริมน้ำ ก็เลยซื้อหัวอาหารน่ะ ไปหว่านให้นกพิราบนกพิราบก็มาหุ้มมารุมมาตุ้มเต็มอยู่ ก็เลยคิดว่า จั่งใดเลขที่ว่าแม่ยายดาวออกลูกนี่ มันสิเข้าแล้ว
อืม
เพราะว่าก็ฝันว่าไปกับแม่ยายดาวกับตะวันอีกคือเก่าแหม
เออ ให้หันนก ไปวัดอันนี้ วัดหยังเกาะ
วัดโพสพผลเจริญโพสพผลเจริญวัดโพสพผลเจริญ
โพธิ์ศพ โพธิ์ศพคนเส
เราก็เบิ่งอั่น
อะไรที่วะเจ๊
เบิ่งบ้านเลขที่กับเบิ่งนามสัตว์นกพิราบก็ได้ มาใส่กันมันเข้ากันมันเข้ากัน ลงมันบ่เข้าก็เอาตั้งแต่หัวเตียงนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่านกพิราบแหมเราเอา มันมาหุ้มเต็มอยู่มาหุ้ม แล้วมันก็ พากันยืนอยู่ในกลางวงนกเลยนกมาห้อมล้อมเต็มอยู่ สามคน
ตรงวัดโพธิ์ศพเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่วัดโพธิ์ศพผลเจริญ ลำลูกกาเลย
แม่น
บ้านเลขที่ว่า
มีวัดต้องมีเนาะ
ค่ะ
แต่วัดบ้านเราก็ยังมี
มีเยอะเพิ่นก็บ่เขียนให้เรา โอ้เลขที่18หมู่18
อืม
วัดโพธิ์ศพผลเจริญอำเภอลำลูกกา
เลขงามอยู่เนาะ
18
อืม
บ้านเลขที่18หมู่ทับ18
เออ ส่วนนี้เนี่ยเลขงามอยู่
อันเดียวกัน
แม่น
นะ ก็เอาเลขเขาเตรียมไปเลยสีแดงเนาะ
236
236เนาะ
แม่นเลขหัวเตียง
มาเตรียมเลยนะครับ
นั่นล่ะวงโลด
อันนี้เขาก็ สิเล่ามื้อนี้เนาะก็ได้เขียนเรื่องเล่ามื้อนี้เด้
จ้ะมัก26 36นั่นล่ะ
อืม ผู้ใดนั่นก็กลับหัวนำนี่เด้อนะครับเนาะ อืม นะคือเขียนตามเก่าเลย236เท่าไหร่
<laughs>
สิกลับไปก่อนเด้อ
ไปกลับ ไปก่อนเลยว่าสิเว้าว่าให้กลับสิกลับไปก่อนเลยแม่นบ่
อืม อืม
<laughs>
นะ ก็จะไปสับสนเด้อครับเลข3ตัวเท่านี้ล่ะ236กลับหัวเนี่ยมัน เฮาก็กลับให้
มันได้หลาย
จ้ะ
ซื้อ
โตติ
แม่น
เฮากลับให้ซื้อนะ
มันได้สามคู่เนาะ
อืม
ได้สามแยกออกมาได้แค่สามคู่เท่านั้น
เฮ้ยมันใจจะได้มักเลยก็ มา36เกิดจะว่า
จ้ะมัก36 กันล่ะ
ก็ 26อายุผู้ฝัน
อายุผู้ฝัน53
โมเมนอายุ
อ๋ออายุผู้ออกลูกอัน46ปี
ผู้ท้อง หาดาวเนาะ
จ้ะ46ปีพ.ศ. 2522เกิดวันที่ 11มิถุนา
อายุ เอาสมัยสิหลายโพดแต่อายุพอละ
อายุได้46
วัดเนาะ วัดนั่นก็
วัดโพธิ์ศพบุญเจริญ
วัดโพธิ์ศพเนาะ
จ้ะโพธิ์ศพสระโอพ่อพาน
เดี๋ยวมัน
สอเสือพ่อพาน
สโล
สอเสือพ่อพาน
โพธิ์ศพครับ
โพก็สิมีทิอยู่ที่โพธินั่นแหละ
เดี๋ยว
นั่นล่ะ
เสียวพระพาดเนาะโพธิ์ศพเนาะเอา
แม่นนั่นล่ะ
วัดเลขที่เนาะ18อ่ะแล้วมันละ
แม่นเพราะว่ามันทับ18อยู่แล้วเนาะผู้ใดอยู่เขตในเมืองเขตกรุงเทพก็สิ พอรู้เรื่องอยู่ดอก
ฮะ ฮะ
เลขที่18
แต่ว่ามันนั่นน่าสนใจที่ว่านกพิราบมาห้อม
ไปกินแล้ว เลข ที่
ล้อมเต็มเป็นฝูง
18
ไม่เกี่ยวว่าเลขเกี่ยวกับนาดาวน่าจะเข้าแล้วเด้อนะครับ
จ้ะ
นะครับ เลขหัวเตียงที่คลอดลูกเนาะว่านเนาะ
จ้ะ
236เด้อนะครับตัวเดียวแคนๆนี่ละ อายุนาดาว46ปี มาฝันเมื่อคืนฝันว่าได้ไปวัดพระศพกับ นาดาวกับตะวัน
จ้ะ
เลขวัดเลขที่วัด18หมู่18ไปลงให้ทำนี่แหละเพิ่มเติมมานะครับส่วนให้ผู้ใดทุนหน่อยก็เล่นเลขนี่แหละเลขหัวเตียงเลย
หัวเตียง จ้ะ
นะครับได้เป็นได้เอาเป็นเอารถ
แม่นอยู่ตัวเดียวโคโล
ต้องไปมาจมว่าเลขหลายตัว
ค่ะ
หน้าที่ทั้งช่องก็ตัดให้ซื้อดอกนะครับ แม่นบ่
แม่น
หน้าที่ทั้งเขาผู้ตัดซื้อเนาะ หรือจะไปตีเด็กน้อยคลอดลูกก็แล้วแต่พี่น้อง FC เนาะ
จ้ะ
ผู้ใดมาผู้ใดวิเคราะห์เด้อนะครับ อายุนาดาว46ปี นะครับเกิดพ.ศ. 2522 นะครับเกิดวันที่11
จ้ะ จ้ะ
แต่คงสิบ่ไปปานนั้นดอกตี้เนาะ
<laughs>
ยังมากเขาอายุผู้ฝันผู้คลอดนั่นล่ะให้มันยังมากก็ได้
กับบ้าน เลขที่เนาะส่วนมากบ้านเลขที่โรงพยาบาล
วันที่โรงพยาบาลก็
171
171นะครับ
จ้ะ
เด็กที่วัดที่ฝันเมื่อคืนนี่คือ18นะครับหมู่18
มันก็แค่ขึ้นแค่ลงเนาะ
ครับ
17กับ18
ก็ประมาณนั้นแหละพี่น้องเด้อนะครับ ประมาณใจก็ยอดเมื่อคลิปมือว่านเด้อนะครับเนาะ
จ้ะ
ว่านเขาลงเป็นไทยก็คือไปต่างเป็นไทยได้คลิปนึง
จ้ะ
เพราะว่าฝันคนลูกน้องเลยมันออกไปหอดไทยเด้
แม่นอยู่ฮอดเป็นเลขไทยทุกเทื่อล่ะคันฝันว่าออก อันลูก
แม่นอันนั้นหมาก็ยังบ่มั่นใจไปได้เด้ อันนี้คนเลยว่ะนะ
แม่น
น่าจะมีโชคไปดอกสำหรับฝันนี่
FC ถือ ตรงๆจักเทื่อแหน่เถิน3ตัวตรงๆโลด ผู้ฝันก็อยากถืกอยู่10 บาทนี่ก็ได้หลายบาทแล้วเนาะ
เออสามตัวตรงๆเนาะ
10 บาท <laughs> สามตัวตรง
236 239เลยพี่น้องเอ้ยรอบนึงนะ
เนาะ
236 239มันสินะ กลับหัวน้ำแม่นบ่ล่ะ แต่เก่า เก่าก็สิกลับตั้ง6กับเก้านี่นะหลักๆส่วนใหญ่เลขพวกนี้
แม่นอยู่
แต่บ่ค่อยได้กลับตื่นไปเลยดอกส่วนใหญ่ก็มีแต่6กับเก้าให้ได้กลับดี
ถูกสามตัวตรงๆเนาะจักร้อยหนึ่งก็ได้
อายุนาดาวก็46ปีนะครับ
อา
ถือว่าสำหรับก็ถือว่าฝันเก่าแล้วเนาะ
แม่นซะว่าฝันเก่าล่ะเพราะว่า
ค่ะ
แต่ว่าเขากับกันแต่เลขวัดนี่แหละเพราะว่ามีเขียวเคยฝัน
มัน
ไปวัดไปว่าเนี่ยก็ออกเลขวัดอยู่เด้
บ้านเลขที่วัดเนาะ
เออก็ระวังจักหน่อยเท่านั้นล่ะให้เป็นลาวเป็นบนเนาะ แต่พี่น้องเด้อนะครับอ่ะ ทำว่าหลาย อ่ะก็สรุปว่าครับว่า ไม่เขียวเนาะมันได้ฝันแรกเนาะ เลขหัวเตียงเนาะ
จ้ะ
นะครับ ที่ว่าฝันนาดาวคลอดลูกอยู่โรงพยาบาลนั่นก็
ภูมิพล
ภูมิพลเนาะบ้านเลขที่วัดบ้านเลขที่โรงพยาบาล171เนาะ
อดุล
นะครับเนาะ แต่ว่าเลขเป็นที่หัวเตียงนี่คลอดลูกเป็นเรื่องของผู้ชายหัวเตียง236เด้อนะครับ นาดาวผู้คลอดลูกอายุ46ปีนะครับเขาก็เลยตัดให้23 26 39 36 29มันกลับหัวซื่อ ให้ว่ากลับหัวก็จะมี23 26แล้วก็36ซำนี้เนาะ
จ้ะ
ประมาณนี้เด้อนะครับ
แม่ตุ้ย
เลขที่วัด
ค่ะ
48นะครับซำนี้ละ ประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับของหน้า เจ้าน้อยไม่เจ้าน้อยเท่านี้ละ ครบเลย
ผู้ใดอยากไปเบิ่งเลขนามสัตว์ก็ไปเบิ่งเอาแค่นกพิราบเนาะ
นกพิราบเนาะ
นกพิราบมันมาหุ้มอ้อมรอบรอบตัวเต็มเดินบักใหญ่แหม
เขาอยากนั่นซักเขาไปนกพิราบบ่
เรื่องจริงมันก็เป็นมีนกหลายอยู่หม้องซุหม้องอยู่แล้วเนาะวัด
ครับครับ
นั่นน่ะ
เอาลองสุขๆมันๆสุขๆคนสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ